อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ วันนี้เขาขับปลากันจ้ากับพี่พรนะคะแล้วก็ เจ้าแม่เอ้ยแม่อะไรนะแม่ป่าอะไรวะเจ้าป่าเจ้าเทียนค่ะนะคะ
เจ้าถิ่น
เจ้าเทียนพามาค่ะ เดี๋ยวไปบนน้ำกันนะคะปลาเนี่ยเฮ็ดหลายจ้า นี่ค่ะ ดอกไม้อะไรดอกไม้ป่าหรือเปล่าไม่รู้นะไม่ใช่เนาะ เขาซื้อมาปลูกคิดว่านะ
เออมันมีอยู่นะ
จ้าพี่น้องก็มาถึงป่าแล้วค่ะพุ่นเห็นแล้วไกลๆเลยสีเหลืองอำลามมาแม่พี่หวาน ข้างหน้ามันบอมันเมียนแล้วเนาะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขาสวยๆพี่หวานไปเลยสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ ดอกใหญ่
ขาใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่มาก
อ๋อ ดูจ้ะพี่น้องโอ้
พี่น้อง โอ้โห
โอ้ยบูพี่หวานดอกใหญ่มาก
สวยมาก สวยมาก
เออ
ตาก็มองที่อื่น
ตาก็มองตาก็มองเห็ด
เฮ
เอ้อ
ยดูนี่
ออนซ่อนค่ะพี่น้อง
โอ้โห
อืม วันนี้พี่หวานเป็นคนเก็บเราเป็นคนถ่ายนะคะ
คนละมือนะคะ
คนละมือนะคะ
โอ้โห
อืมไป
นี่ค่ะ
มันเริ่มแห้งมาพี่หวานพอดีเนาะ
แห้งอะดีจะได้แบบเอ้ไม่หนัก
เนาะ ใช่ ถูกต้อง โอ้พี่หวานเก็บเอี่ยมเลยค่ะสวยค่ะ
สวย
นี่ อืม อ้าวเป็นหวัดแล้วอลเลอร์กี
อาลากีไม่ใช่หวัด
อืม เป็นแพ้อากาศจ้ะ
ภูมิแพ้เห็ด
ผมแพ้ ไม่ใช่เหรอผมแพ้ไอ้ ราสเบอร์รี่เอ๊ะอะไรไม่ใช่ลิงอน
นี่ โอ้โห
เนาะ สะออนเนาะ
นี
ลูกค้าช่อบแล้วดอกใหญ่ๆเนี่ย
สวยมาก
นี่ค่ะ
นี่ไปตามไปอีก
ไปต่อค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
นี่เนี่ยอุ้ยเห็นบ่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แมนมันแห้ง
ไม่ไปไกลหรอกพอน
อยู่แถวนี้แหละพี่พรเก็บสบายเลยอ้าวเมื่อกี้หนูว่าหนูเห็นอยู่นี่ ไปไหนแล้ว
ไม่ใช่
ตาไม่ดี นั่นจุดนั่น แล้วค่อยจะเอาจุดนี้
ไหนไอ้ที่จุดเจอจุดไหน
นั่นสองจุดแล้ว เอาเลยข้างหน้าเลย
ทำไมตาไม่เห็นนะวันนี้
โอ้ย
อ๋อ
ตาฝ่าฟาง
ตาฝ้าฟาง
<laughs> ตาเป็นผัวยายเนี่ยสวยจ้ะ ตัดค่ะ โอ้ยว่าสันวะ ใช่แล้ววันนี้พี่หวานร้องโอย
เอาแต่ใหญ่เนาะ
จ้า
สวยเลือกได้
สวยดักได้
อันน้อยๆเอาไว้ก่อน
อืม อืม เอาไว้คนอื่นเขาเก็บข้างหลังแล้วด้วย แล้วเข้ามาเก็บ ไป ไปต่อจ้ะ
แต่จุดหน้านี้เจอแน่
เดี๋ยวเจอ อันนี้เก็บให้พี่พ่อเอากลับอันเดนมาร์กจ้ะ ให้เพิ่นเอาไปสดๆเลย เราจะเหลือเอาดอกงามๆมันค่ะ เจอแล้วค่ะเห็ดผึ้งหวาน ดูสิดอกยังไงได้อยู่เนี่ย ผึ้งหวานดอกแรกค่ะ ของวันนี้นะคะมาตัดขากันจ้ะ
แต่จุดนี้มันไม่ใช่อย่างขึ้นบนหน่อยไหมตรงนี้
นี่โอ้สวยอยู่แล้วเห็ดผึ้งหวานกำลังจะออกแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะมาแล้ว เริ่มมาแล้วค่ะเห็ดผึ้งหวาน โอ้เนี่ยค่ะสวยปังอยู่ค่ะ ไปต่อกันค่ะ เริ่มจะมีแล้วแหละ
ขาเบลอเลย
ค่ะไปเริ่มเลยเหรอ
นู่นข้างหน้านู่น
โอ้เห็ดหนังไก่ก็เยอะแต่ว่า บ่เอาจ้ะอันนี้ นี่ค่ะ จริงๆมันเยอะสวยนะหรือว่าหนูจะเอาดีนะ
บนหน่อยหนึ่งอ่ะ
เก็บมาเลยพี่
นี่จุดนี้ค่ะ
วันนี้ใช้แรงงานนะคะ ที่นี่เห็ดหนังไก่หลายๆจ้ะ โอเคเดี๋ยวหนูไปหาหน่อยเด้อ
ไปเลย
ข้างหน้าหนูเห็นแล้ว
ถ่ายรูปแล้วก็ไปเลย
ถ่ายรูปจ้ะเจอแล้วอยู่ข้างล่างน่ะ นี่ อันนี้กับข้าวค่ะ กับปลากับข้าว โอ้ฮ้อนเลยค่ะ ร้อนเลย คิดว่าฝนจะตกได้มั้ยนี่ บ่ตกเสยจ้ะ แต่วันนี้ก็ ป้าก้อยมาก็จะเข้าป่ากับป้าก้อยอีกรอบค่ะ อันนี้แตก ป้าก้อยมาก็ขึ้นเขากับป้าก้อยอีกรอบนึง อือหือ ได้อยู่ค่ะ แล้วติดใต้ขาด้วยจ้ะพี่น้องมัน ค่อยๆว่างจ้ะ เหนื่อยบอ ฮะ อันนี้มันทะลักทะเลละสีขาสีส้ม
อ๋อขาสีส้ม
จ้ะ
แล้วเอาสีอะไรขาสีอะไรอะ
สีแดงก็ได้สีนั้นก็หายาก เดี๋ยวค่อยไปเก็บจ้ะ มันใหญ่นี่ค่ะที่ไหนเจอแล้วค่ะ
อ๋อ เหรอ
เนี่ยสีส้มจ้ะเอาไปทอดใส่ไข่แซ่บ
ตรงนี้ก็มี
เก็บเลยเก็บมาให้แน่ จะเข้าไปแล้ว
โอ้นี่ตรงนี้ยังขึ้นเพียบเลย
จ้ะ เดี๋ยวเอาดอกมันใหญ่ๆไปค่ะเก็บ
เอาดอกใหญ่ๆใช่ไหมเก็บยังไงวะเนี่ย
จ้ะ เก็บ <laughs> เลือกเอามันดอกเล็กเต็มเลยเนาะ นี่
โอ้โห
นี่แหละมันหายากนะบ้านเรามันไม่ค่อยมีสีนี้
ใช่ไหม
จ้า
พี่เห็นแต่สีดำๆไง
อ๋อเห็นแต่หัวมันเนาะ
พี่ก็ไม่รู้
นี่ค่ะสวยๆเดี๋ยวขอถ่าย
เอาใส่อันนี้ดีกว่า
ขอถ่ายรูปหน่อยนึง เอาไปอันนี้โอ้พอดีเราจะกินอันเนี้ยใช่ไหม กินเอ่อเราไปทำยำอ่ะ
เหรอ
เอาไปใส่ยำ
อือหือ
เอาเลยเก็บเลยค่ะวันนี้เราจะกินยำกัน
เก็บไม่ค่อยเป็นเนี่ยอันเนี้ย
เก็บเลย เอาเรา ค่อยเก็บเองขนาดนี้ เอาไปใส่ยำ โอ้โหเขาชอบเลยแหละสีเนี้ย
เหรอ
อ๋อ
โอ้โห
มันหายากกว่าเห็ดไอ
นู่นอันนั้นก็ใช่ไหมนะมันกำลังจะขึ้นเนาะ
เออใช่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  อืม
มันกำลังจะขึ้น
นี่ค่ะโอ้ย
เนี่ยถ้าฝนมาวันนี้นะโอ้โห
พรุ่งนี้เนาะ
แล้วก็แดดเนาะโอ้โหคงจะพุ่งหน้าดูเลยเนี่ย
อืม นี่ค่ะ เอาไปใส่ยำเราค่ะ ที่นี่มันหากินยากมันไม่ค่อยมีให้เราเห็นหรอก
คนไม่เก็บเห็ดจะเจอ
อืมใช่คนไม่รู้ด้วยก็ไม่รู้เห็ดอะไร
ไม่รู้ด้วย
พี่หวานว่าเห็ดอีหยังนี่ขามันสมๆเลือกเอาค่ะ เราจะไปใส่ยำวันนี้
ไปถึงมันไม่เละเลยเนี่ย
นี่
แต่ที่ว่าไปบนๆนะต้องเยอะ
พี่หวานมาแม่ พี่หวานมาแม่
โอ้
มาเก็บแม่พี่หวาน
โหขุมทรัพย์จริง
เออมาเก็บแม่
ๆเก็บไง
นี่เก็บแล้วเด้อ
โอ้โห
หน่วยข้างล่างก็มี
เฮ้ย
โอ้เหยียบเหยียบเหยียบคุมซับ
ไหนหมดเลย
มือหมดเลย
<laughs> หมดเลย
ตาตาหมดจากทางอื่น
<laughs> จามตามัวแต่มองทางอื่นค่ะ
หมดแล้ว อืม อืม
วันนี้ตาไม่ดี
ใช่วันนี้พี่หวานตาบอดี นั่นค่ะ ดอกย่อใหญ่พี่น้องนี่ไอพี่หวานเก็บตรงนี้เดี๋ยวตีไปที่อื่น
เดี๋ยวออกไป
สวยๆอ่ะ เห็นเห็นแล้วใช่ไหมเอาตื่นเต้นไปแล้วใช่ไหม เออ ตื่นเต้นไปแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงพี่พรอยู่โอ้ยโอ้ยคุมซับ โอ้ยโอ้ยคุมซับมาสันวะ เนี่ยดอกอย่างเงี้ยค่ะ มันแข็งแบบนี้เลยชอบ
คือวางราคาที่บ้าน
ไม่หวานอยู่นั่น จ้าไปตัดขากันทีหลังเพราะมันชัน
เยอะมันเล่า
ยันบ่เอาจ้ะเห็ดหนังไก่พี่แต่ว่า
เก็บไว้ซะก่อน
มันเท่าแล้วนี่ค่ะใหญ่เยอะนู่นนะอันนี้เป็นเห็ดหนังไก่นะคะ จ้าขาวเหมือนกัน ป้าข้างหน้าก็มีพี่หวาน พี่หวานเลย
สวยโอ้ย จะหนีผมทรัพย์ไปได้ยังไงเนี่ย
พี่หวานข้างหน้าก็มีขุมทรัพย์
โอ้โหตรงนี้ขาสวยอ่ะ
เนาะ
ถ้าขาสวยไม่หนีหรอกถ้าขาไม่สวยไปแล้ว
ไปเลยจ้ะ ของเทิงก็มีจ้ะ คุณอ่ะ มีพี่ ข้างหน้าเขาก็เห็นละนั่นจ้ะ ของเทิงนะคะดัตติ ไปหาซะ นี่ เจอขุมทรัพย์แล้วจ้ะ ทำไมด้วย ไปเจอขุมทรัพย์แล้วค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นเห็ดหนังไก่นะคะนู่น ไปเก็บกันนะ เห็ดหลายอีหลีพี่น้อง สั้นมาเลยสั้นเพราะอย่างเดียวค่ะสั้นเพราะเมื่อยนั่นนี่ อย่างเป็นมาสั้นค่ะ ปีนี้เห็ดบานตีมอลังอีหลี ยอดเลยค่ะอลังเบอร์เลยค่ะ เนี่ย ตีขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะที่ชอบการเก็บเห็ด แบบสไตล์ของตีเนาะค่ะเนาะ โยมหัวซิดจ้ะ เก็บเห็ดมาราธอนจ้ะ นี่ เก็บเห็ดว่องไวไม่ลีลา <laughs> เห็นเห็ดตำเอาเลย นะคะ ที่บ่ชอบลีลาค่ะ มันเสียเวลาเนาะ เราไม่ลูกค่ะ ปกติก็บ่มักใส่ไตเติลค่ะไตเติลคลิปอะ เพราะว่า ยามตีอ่าใส่ไตเติลแล้วตีก็ ตีเห็นแล้วเนาะตีก็บางเทื่อ ก็บ่ได้ลุ้นนำนะคะ ให้พี่น้องได้ลุ้นเลยค่ะว่าข้างหน้ามันจะมีเห็ดอีหยังเหลืองเอ่อหลายบ่จั่งซี้นะ ก็ย่างใส่เอาเลยค่ะ นี่แหละสไตล์การเฮ็ดคลิปของตีจะประมาณนี้เด้อจ้ะ บ่โชว์เห็ดก่อนนะคะ นอกจากว่า เก็บเอาบ่ได้นะคะแล้วค่อยสิย่างโชว์เนาะเพราะว่า คือมื้อนั้นตีเก็บเห็ดมันหลายค่ะตะกร้าเอาไปใบเดียวบัดทีนี้ตีก็เลยย่างเซอร์เวย์นะคะ ย่าง ให้พี่น้องเบิ่งเห็ดก่อน นี่ งานตี จ้ะ ใช่ ลังอลานจ้ะ เยอะอีหลีค่ะเห็ด นู่นนะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ เก็บแบบให้แตกเลย พี่หวานบอก
ไปต่อค่ะ ถ่ายคลิปเอง
ไปต่อค่ะ
ถ่ายคลิปเองไปต่อค่ะ
เจอแล้วค่ะข้างหน้าค่ะ อุ๊บอุ๊บพอเด้อค่ะเนี่ยมันยัง
มันเอก
อาจจะสั่นไหวนะคะ อยู่ใส่กล่องค่ะ
เอก
โอ้โหเป็นตับเลยค่ะ
พอแล้วนะ
เนี่ย นี่พี่น้อง
สวย
สวยค่ะ
ใช่
จ้ะโอเค
พื้นเลย
เปื้อนเลยบ่
พื้นเลย
เดี๋ยวตีไป
ไม่สนุกก็ลงไปใช่ไหม
เออ
โอ้โหขาสวยจังเลยอ่ะ
มันยิ่งเห็นยิ่งยิ่งอลังยิ่งแบบดอกสวยๆอ่ะ
ชอบขา ใช่แล้วขาไม่ดำ
อ้าว มีเห็ดขาดำด้วยเหรอ
ไม่ ทุกครั้งเมื่อก่อนเราปีที่แล้วไง
เหรอ จะเก็บมาเลย
ปีที่แล้วเราเก็บ ขาดำ
อ๋อเออใช่มันมันได้น้ำเยอะมันก็ขาดำ เก็บข้างหลังค่อย
สวยมากมองที่ข้างหน้า
โอเค
ข้างหน้าจะมีค่ะ
อ๋อข้างหน้าก็มีเหรอ
มีค่ะ
มันก็หลายแท้
นี่
โอ้
อ่า โอ้โห
ป้าก้อยไม่ได้มาเสียดายนะนี่ป้าก้อยทำงานค่ะ
ชอบจริงๆขา
ช่วงป้าก้อยทำงานค่ะช่วงนี้ แกขึ้นเขาวันหอบหอกหอกแหกๆเลย เด็กเลี้ยงแกะแกวะ
โอ้โหดูนี่ตีจ้า
ฮะ
ดูขานี่
โอ้โห
โอ้โห
ขาสวยเท่ากับมันขาค่อยเลย <laughs>
ขาค่อยเจ้าตะเกียบนี่
อ่ะ อันไหนก็ขาสวยแล้วเนาะโอ้เสียงอีหยัง เสียงนกบ่
ใหญ่จริงๆค่ะ
อ้วนอวดอ้วนเลย
โอ้โห ไม่ไม่อยากให้หักเลย
เก็บดีดีเลยค่ะเห็ด อืม เดี๋ยวตัดขาด้วยจ้ะเด้อ เขามันสั้นจ้ะ เก็บมาเลยค่ะ
เวอร์วังอลังการ
จ้ะ
โอ้ยขาสวยๆดอกสวยๆเนาะ
อืม
ทั้งยาวทั้งใหญ่
ทั้งยาวทั้งใหญ่
ไม่เหลือ
ทั้งเต็งทั้งตึง
ไม่เหลือแล้ว
เป็นเห็ดอะไรนะ สั่งมา
แต่ก็ไม่เคยมาเก็บจุดนี้สักทีนะแค่จะเดินผ่าน
อืม อืม
เราจะเก็บแต่จุดบนไงเอ๊ะมัน
สวยค่ะ
เดินหน้าไม่ได้
อ๋อ
ก็ต้องถอย
ถอยลง ถอยออก
สูงไปไหม ขอสั่งหน่อย
ไป เอ้าโอ้ยน้ำจะน้ำ
เอาเลย นี่ไง
น้ำน้ำน้ำ
ไหน
ทำไมเจอกันเยอะจังเลย
ไปก่อนนะคะจ้า
ไปก่อนแล้วบ่
ฮะ
ไปก่อนค่อยแล้วบ่
ไม่เราก็เจอจุดที่ไปเจอจุดของเราไง
อือฮึ
อือหือ
อือหือ จะคนบอกว่าสวยๆดอกน้อยตีทีมไปสักก่อนนะคะเพื่อมีออเดอร์เนาะเราจะได้มาเก็บลุยอีกจ้ะกระรอกจ้ะข้างหน้า
เห็ดทั้งนั้นเอาทั้งนั้นเลยเนี่ย เอ๊ะ
กระรอก
จุดไหนเนี่ย
น้องกระรอกค่ะ กินอะไรไม่รู้น่ะกระรอก
ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ไม่มีเก็บมาเอามาถุงหนึ่ง ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มันจะได้อันนี้ไง มันจะได้ขึ้นไปกัน อืมไปค่ะ
สวยๆค่ะค่ะอันนี้ห้อยเขาจะเก็บไปบ้างนะคะเนี่ยตรงเนี้ยนะคะ เราเลือกเอานะค่ะเห็ดดำ นี่ ดำอันนี้ค่ะขาเหลืองจากหัวขาส้มเจอแล้วค่ะ ดอกใหญ่ด้วย เยอะป่ะ
เห็นนะเห็นเหลืองๆนะ
จ้า
แต่เอาจุดนี้ก่อน
ใส่ยำจักหน่อยจ้ะ ว่าเอาลาย ใส่ยำหน่อยนึง นี่ นู่นค่ะเต้ไปดูหน่อยเดี๋ยวตีไปเอาดอกใหญ่นู่นดอกที่นี่ใหญ่ ใหญ่อยู่ค่ะตรงนี้ ดอกใหญ่จ้ะ เห็ดอันเนี้ยมันต้องยุ้มหัวซีดจ้ะพี่น้อง จะเป็นกอกอค่ะจ้ะ พี่วันบอกเขาเก็บได้หมดเลยสันวะ เว้าแน่จ้าเพิ่นบ่ให้ตีเว้าค่ะเบิ่งเพิ่นจะตัดไปเนาะ กล้องเพิ่นเราตั้งกันซีรีไว้ค่ะ นี่เขาบอกเพิ่นก็สิปิดมับปิดมับ บ่ บ่ เออบ่เป็นหยังมันมันสูงแฮง เลยเข้ามาตัดแล้วนี่ค่ะเราเก็บไปแล้ว บางส่วน เนี่ยค่ะก็เขาตัด ตัดไปก่อนห้าห้าแล้ว ก็เป็นฝรั่งแล้วจ้ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ เจ้าก็มาเก็บเห็ดคือกันค่ะฝรั่งส่วนมากเขาเจ้าจะมาเก็บเห็ด นะคะตัวเฮาให้เขาฟรีอะค่ะบางคนเขาเจ้าก็บ่เอานะคะเพราะว่าเขาเจ้าบอกว่า เขาเจ้าอยากมาเก็บเองสิคะมันได้ม่วนมันได้สัมผัสมันได้ รุ่นคือเฮานี่แหละ ว่าแต่ละปีค่ะเห็ดมันจะหลายบ่ คือกันล่ะค่ะ น้องสาวน้องสาวผู้ใหญ่ก็ ที่ก็ว่าอันเธอเอาไปบ่สิเพิ่นก็บอกว่าบ่ฉันอยากไปเก็บเองสิ เนาะ เดี๋ยวตีทยอยตอบคอมเมนต์เด้อค่ะบางเทื่อตีบ่มีเวลาเนาะยามมื้อเช้าก็เข้าป่าเก็บผลไม้จังซี้นะคะ เก็บเห็ดเก็บหยังจังซี้เนาะ ก็กลับไปก็ไป ตัดต่อคลิปนะคะแล้วก็โหลดคลิปจังซี้เนาะ ก็ทั้งดูเบิ่งลูกนะคะดูแลลูกไปโรงโรงเรียนจ้ะแต่พงสภาเนาะเฮาก็ อันนี้ค่ะเดี๋ยวตีไปตัดเนาะ ตัดขาใส่ค่ะคุจ้ะนี่น้องกลพี่หวานมาพี่หวานบ่เห็น สวยแล้วนี่เจ้าไม่เห็นนี่ โอ้โหไม่สวยได้ไงเนาะ ค่ะ อวบพร้อม <laughs> เก็บเอาที่สวยๆใช่ไหม นั่นแหละ ตามองข้างหน้าเลยไม่เห็นเห็ด อ้าพี่น้อง สวยค่ะ นะคะ เก็บตรงนี้ก็สิจบคลิปนะคะบอกกล้องว่าจบคลิปว่าซั่นว่าปิดดับปั๊บปะนึงพี่น้องเอ้ย กล้องคือหูดีคัก ยังบ่ได้หยุดตอนนี้จ้ะกล้องจ้า เว้าซื่อๆจ้า ติดกิ่งไม้ค่ะพี่น้อง เก็บต่อ เอ้ย เลือกเอาเลยพี่
กระเป๋ามันก็สวยดี
ดอกไหน จ้ะดอกไหนมันไม่สวยก็เลือกเอามันมีคือแบบว่าถ้าเจ้ามาเก็บก่อนนะเฮานะคะถ้าเจ้าเห็ดเละเหมือนนะคะเห็ด ส้มตีมาเล่ม เอานะคะ ถ้าเพิ่นบ่มาเก็บเนี่ยโอ้เก็บเห็ดเนี่ยงามๆเลยจ้ะ อันนี้เพิ่นมาเก็บก่อนแล้วก็เห็ดเละ เห็ดมันแตกนะจ๊ะ ทำให้มันแตกจริงๆนะ จ้า อืม จ้า
ใส่อะ
ไปข้างใน
เอา อยู่ไหนอะ
นู่นข้างหลังเจ้า
ข้างล่างเห็นแต่ข้าง
ข้างหลังนู่นนะ
ไหน
นู่น
โอ้เอาจุดนี้ก่อน
โอเค อ่ะ ถ่ายพี่หวานบ้าง เอาตะกร้าเจ้าอยู่นี่ อืม
เห็นไหมเนี่ยอืม
ดอกสวยๆเนาะ
ขาสวยมาก
นั่นค่ะจุดหนึ่งนาทีไปขออนุญาต ไปธุระกัน
มีคนนอน
กลุ่มสองกลุ่มจ้าพี่น้องคลิปนี้นะคะตีกับสิจบอยู่นี่แล้วค่ะเนาะตีได้มาตรการหนึ่งแล้วนะคะเราตีกับสิตัดขาแล้วก็เอาใส่ กระป๋องนี่เนาะจ้ะเนาะ แล้วสิตามผีเพิ่นไปค่ะ แล้วค่อยตัดขาเนาะค่ะแต่ว่าตีตัดขาตีจะไปตัดให้เบิ่งเนาะ ตีก็จะคัดเลือกเอานะคะดอกเห็ด มันงามบ่งามเนาะค่ะ แล้วทิ้งพวกเศษผงเศษหยังเพิ่นไว้ในป่า บ่เอาไปนำจ้ะ เนี่ยเปิดโคกว่ะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้ตีลาไปก่อนจ้าผ่อนคลิปหน้าค่ะฝากพี่น้องเป็นน้ำใจให้ตีด้วยกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ แล้วก็สำหรับคน เอฟ ซี ใหม่นะคะ ที่เขามารับชมใหม่ๆนะคะ ถ้ามันชอบแล้วก็มักในการ สไตล์การเก็บเห็ดแบบนี้นะคะ แบบของตีเนาะจ้ะก็ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปเห็ดตีน้ำจ้า คลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนค่ะหนาจ้าสวัสดีค่ะ บาย นี่ค่ะตีได้มานะคะ เข่าจ้ะ อันนี้ห่อเข่าเอามาด้วยค่ะเผื่อใครหิวเนาะ ไปกันต่อจ้ะ ไปต่อ อี พี สองเลยนะคะ